อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองแชร์ไอเดียการเล่น กีตาร์นะฮะ ทีนี้ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นคอร์ดที่มีเสียงประมาณนี้ครับ นะครับ หรือว่าจะเป็น หรือจะเป็น อ่าลักษณะแบบนี้เนาะ ทีนี้มาดูวันนี้เราจะพูดถึงในคีย์ G major นะครับ G major แต่ว่าคอร์ดชุดของ progression คอร์ดที่จะเอาลองมา แนะนำเพื่อนๆก็จะเป็น อ่า อยู่ในมีมีคอร์ด สี่ ครับ C major เจ็ด ทีนี้มาคอร์ด สาม ปกติต้องเป็น minor เจ็ด ใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็จะเป็นเสียงที่ธรรมดาไปเราจะลองเปลี่ยน โน้ตในคอร์ดเล็กน้อยให้มันเป็นเป็นคอร์ดที่เขาเรียกว่ามีโน้ต alteration ก็คือเป็นโน้ตพวก flat ไนน์นะครับ sharp ไนน์ flat ไฟว์ sharp ไฟว์ flat สิบสอง อะไรพวกเนี้ยครับ อย่างเช่นคอร์ดที่ผมจะจับก็จะเป็นคอร์ด B อ่า B augmented มีโน้ตอะไรบ้าง มีโน้ต B โน้ต อ่าตัวนี้น่าจะเป็นโน้ตอ่าอะไรวะเนี่ย อ่า ตัวเนี่ย E flat ฮะ แล้วก็มีโน้ต G นะครับ ก็คือมาเราจะมาวิเคราะห์ที่คอร์ดนี้เป็นหลักแล้วกันนะฮะ มองเป็นให้มันเป็นคอร์ดลำดับที่ สาม ของคีย์ G นะครับ ก็คือเริ่มที่โน้ต B E flat แล้วก็โน้ต G นะครับ B กับ E flat ความสัมพันธ์มันก็คือมันเป็นอ่าขั้นคู่ major ฮะคู่สามอ่าแต่ทีเนี้ย ไอตัว E flat กับ G เนี่ย ก็มีความสัมพันธ์กันเป็นขั้นคู่ major เหมือนกันก็คือคู่ สาม เพราะฉะนั้นถ้าเรามองลักษณะการเล่นเนี่ยมันเหมือนเป็นการเล่น เป็นการเล่นโน้ตห่างกันทีละ หนึ่งเสียงเต็มเลย เพราะฉะนั้นเราลองเอาวิธีนี้ไปคิดประยุกต์ใช้ก็ได้ครับว่าเป็นการเล่น นะครับ บนคอร์ดพวกนี้ครับเป็นการเล่นโน้ตเพิ่มลำดับไปทีละ หนึ่งเสียงเต็ม แต่ทีนี้ อาจจะนึกภาพไม่ออก ถ้าเราจะโซโล่บนคอร์ดทางเดินคอร์ดพวกนี้เราจะทำยังไง เอามาลองดู progression chord แล้วกันนะครับ มันจะเริ่มที่ C major เจ็ด แล้วก็ไปคอร์ด E minor ไนน์ครับ ไนน์ก็คือตัวนี้นะครับ เออไม่ใช่อ่าไนน์ใช่ใช่ นะครับ ผมจะจับนี้แล้วกัน อ่าอย่างนี้ดีกว่า เมื่อกี้ผมกดผิดนะฮะ เป็นลักษณะแบบนี้กัน E minor ไนน์ ฟอร์มนี้เพื่อนๆน่าจะคุ้นกันอยู่ แล้วก็เป็น A Major สิบสาม ครับ ตัว สิบสาม ก็คือโน้ตตัวเนี่ยครับ ก็คือมันก็คือตัว หก natural six นะฮะ ของ A นะครับ ก็น่าจะเป็นโน้ต B นั่นแหละครับ ทีนี้พอเราจะเล่น สมมติเรายังไม่เจอคอร์ดที่สามที่เป็น คอร์ดลักษณะแบบนี้เนาะ ที่เป็น augmented เราก็โซโล่ในคีย์ G ปกติทั่วๆไปเราจะเล่น pentatonic ก็ได้แต่ผมลองเปิด backing track ดูครับ ผมลองเล่นเป็นแค่ pentatonic ธรรมดา หรือเราจะเล่น G major scale ก็ได้ ลองดู อ่าประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยถ้าเราอยากให้มันได้กลิ่น ของคอร์ดที่สามที่เรา ของทางเดินคอร์ดที่มันแต่งมาอย่างเงี้ยครับ เราอยากได้กลิ่นมันเราก็ลองใช้อย่างนี้ก็ได้ครับ ถ้าเขาจะเรียกว่าเป็น เป็น จะเล่นจะมองเป็น อ่า harmonic minor ก็ได้ครับ เออไม่ใช่เป็น melodic minor ก็ได้ฮะ ก็คือถ้าเราเล่นบนคอร์ด B altered ตรงนี้เราขยับมาครึ่งครึ่งเสียง แล้วเรามองว่ามันเป็น C melodic minor นะฮะ ก็จะมีโน้ต หนึ่ง สอง แฟลตสาม สี่ ห้า แฟลตหก แล้วก็ natural seven นะครับ แล้วก็ทำเหมือนกัน อ่าลองดูนะครับ ทีนี้เราลองเล่นอยู่ใน position ตรงนี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ โดยโดยวิธีคิดก็คือสมมุติเราเล่นเราถนัดเล่น E minor pentatonic เออ E minor arpeggio ตรงนี้ เราก็ลองดูว่าใกล้ๆกันตรงนี้เราเล่นอะไรได้บ้างนะครับ นะครับ อ่ะเตรียมตัว แล้วก็กลับ กลับมาหา การเล่น Arpeggio ในคีย์ G ก็ได้ครับ เนี่ยผมมีคอร์ดเนี่ย เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ก็ได้ หรือมันจะมีอีก position หนึ่งครับ สมมติ ถ้าคอร์ดเรามองเป็นแบบนี้ นะเรามองเป็นโน้ต B เริ่มที่โน้ต B สายหนึ่งแบบนี้ก็ได้ครับ เราจะเล่นเป็น pattern มืออย่างนี้ครับ นะครับ มันก็เป็นลักษณะเหมือนกันครับ แต่ว่ามันมาเริ่ม root ที่สายหกเฉยๆครับ นะครับ ก็เป็น ก็เป็นคอร์ดที่มีเสียงความเป็น alteration ก็คือมีโน้ต sharp five อ่า flat five sharp nine flat nine อะไรพวกเนี้ยครับ ก็ลองดูนะฮะ แล้วก็อาจจะเล่น เป็น pentatonic เออไม่ใช่เป็น arpeggio ใน อ่า บี เซเว่น ก็ได้ครับ เพราะว่ามันมีความเป็น major อยู่นะครับ แล้วก็ ตัว flat เซเว่น ก็เป็น อ่าอย่างนี้ก็ได้ครับ arpeggio อย่างนี้ก็ได้ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ลองไปฝึกกันดูยังไงก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ